อย่าไปลืมอย่าไปเอาเพลงเก่าบ้างนะคะท่าเก่า
ผมด้วย
เห็นไหม
พนักงานทำไอติมให้ดูหน่อยนะครับชี้แจงปัญหาให้น้องๆหน่อย
อ่าตาดู เฮ้ยโบ๊ทไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะทำการบ้านมาดีแล้วเนาะ
คนที่หนึ่งมาอยู่ตรงนี้ ที่สอง ที่สามที่สี่ที่ห้า
โชกุน คุณ คุณครับ
พร้อมเลยครับพร้อม
น้องพิมลพันธ์ปู่ยติ พิมลพันธ์ปู่ยติมาไหมครับ นายโอมาแล้วค่ะมาลูกมาลูกมาเลยครับมาเลยมาเลย มาตั้งแต่ผู้หญิงกันเลย เอาอะไรผู้หญิงคุณบอกปลาเป้าน่ะ เออปลาเป้า ดูเอาปืนแล้วลูกอาก้า เออไปปลาเป้า ปลาเป้าก็เป็นปลาอื่นนะ น้องรุ่งทิวาแจ่มมงคลครับ เออคุณยายก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันคุณยายบอกไม่รู้จักชื่อมัน <laughs> คุณเล่นนะคุณยายว่าน้องมัดจุกนะครับใครเห็นน้องที่มัดจุก แต่งกายก็จำไม่ได้คุณยาย บอกไม่ถูกเหมือนกันรูปพรรณสันฐานคือมัดผมจุกแค่นั้นแหละใครเห็นนะครับพอเห็นหรือน้องได้ยินเสียงนี้น้องมาหาพี่ที่หลังเวทีนะครับท่านใดเห็นนะครับกรุณาช่วยพาน้องมาที่หลังเวทีด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นั่งรอนานแล้วแห้งแล้วด้วยน้องจากโรงเรียนอนุบาลการประสิทธิ์ชุดกัลยาเมเล่ครับ
ค่ะ
소리 들려 여기 멋진 숙녀 신사원들 남자.
사장님 집 마시고 모두 확인해봐 이제 진짜 남자 yeah, yeah. 반짝반짝 sound on your sound 좋아 얼추 잘해 그래 나를 따라 한번 더 가자 앞에 뛰는 거 괜히 싸우지 말고 이제 됐다 준비 완료. Now everybody say 랄라 이렇게 차차로 아 신난다고야 라차라차 타타타 노래를 따라 모두 따라가 넌 쉽지 않을 좋아 baby. 자 이불 아래도 그녀 핸드백 속에도 가득 넘쳐 yeah, yeah, yeah. 반짝반짝 sound on your sound 좋아 얼추 잘해 그래 나를 따라 한번 더 가자 앞에 뛰는 거 괜히 싸우지 말고 다 이제 못해 준비 완료. Now everybody say 랄라 이렇게 차 차 차로 아 신난다고야 라차 라차 타타 노래를 따라 숨도 따라서 넌 쉽지 나를 따라 baby. Come on come on come on come on baby come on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  baby come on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  baby come on come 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 on baby. 잘할 필요 없어 있는 그대로 넌 연습만 하면 어찌 잘해 그래 그렇게 따라와 이제 진짜 준비 완료. 랄라 이렇게 차차 차로 아 신난다.
โอ้ยน้อง
คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายคิดเองเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้เอาไปใส่แทน ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ละลาวหลายปีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้หมานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งดูแลดีเด้อครับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนมปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาเฮาได้เว้าจาจังใดอดสาเอาก่อนเด้อนา แค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยน้อ คนบ้านเฮา ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
จบหรือยังครับ อ่าจบแล้วนะครับอ่านักแสดงทั้งหมดครับนักแสดงทั้งหมดเชิญบนเวทีครับบนเวทีน้องอย่าเพิ่งลงลูกหนูอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลง แม่ รักเชียวอ่าทั้งหมดเลยครับน้องเอ่อดนตรีไทยดนตรีกันตึมกันตระกันแตรงเมื่อกี้ด้วย เชิญด้านบนเวทีเดี๋ยวจะได้ เอ่อบันทึกรูปภาพพร้อมกันเอาเป็นผู้เก็บกุญแจรถเออกุญแจกุญแจ บ้านนะฮะกุญแจห้องกุญแจตู้อะไรต่างๆนานาเนี่ยฮะทั้งหมด หกดอกด้วยกัน ครับผมอ่าเดี๋ยว ตัวแทนนะครับรับมอบด้วยนะครับเรียนเชิญท่านกิติชัยชาวนกุลนะครับรักษาการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลประโคนชัยได้เกียรติมอบ น้ำใจนะครับรางวัลน้ำใจแล้วก็ของที่ระลึกให้กับน้องๆหนึ่งคนครับรับมอบใครน้องผู้หญิงด้านหลังก็ได้ข้างหน้านี้ยืนยิ้มไป จากโรงเรียนอนุบาลกยประสิทธิ์ชุดกัลยาเมดเล่ครับ ควบคุมการฝึกซ้อมโดยคุณครู ฮะ
เอาของขวัญก่อน
เอ่อ อะไรเนี่ย เขาให้ไปแล้วไปติดต่อคุณครูเอง ต่อไป จับฉลากไม่เป็นไรตามมาเลยตามมาเลย รถแรกแจกแถมช่วงนี้เป็นตุ๊กตาหมี คือเราทำงาน ถามเออถามไม่นะ
เด็กหญิงชาติมาหง
เดี๋ยวผมแข่งนะอย่าให้เป็นของเราไม่แพ้นะครับ เอ่อให้แพ้ด้วยขอให้เป็นต่อแล้วไม่ได้หนี หกสีมา ชัยชนะหนึ่ง ชัยชนะสอง ชัยชนะสาม ดีใจเหลือเกิน พนาวันแปลงดีครับน้องพนาวันแปลงดี พนาวันเริ่ม โอ้ เออ อะไรครับมา เออทำไมเห็นน้องเขาใส่ เอ่อใส่ ถุงกระเป๋ามา ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับว่าเรามีผู้สมัครกระเป๋า